สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าวประกาศผล การพิจารณาโครงการที่ได้รับการสนับสนุน จากกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านสุกัญญานี ยะวินชาญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านภุชพงษ์โนดไทยสงฆ์เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ คณะผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานในวันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาว Napapach เลื่อนชวีนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในวันนี้ค่ะ สำหรับกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญที่จะช่วยผลักดัน และเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงความเป็นมาของกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ดิฉันมีวิดีทัศน์แนะนำบทบาทกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ในยุคที่โลกก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ เทคโนโลยีดิจิทัลเชื่อมโลกทั้งใบเข้าหากัน
และนี่ค่ะก็คือวิดีทัศน์นะคะ แนะนำบทบาทกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในวิดีทัศน์แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วค่ะ ประชาชนของเรานะคะมีความสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม โดยใช้ดิจิทัลเนี่ยได้มากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าเราได้รับการอุดหนุนนะคะในเรื่องของการวิจัยแล้วก็พัฒนาค่ะ ดิฉันเชื่อว่าความสามารถของคนไทยเนี่ยไม่น้อยหน้าใครแน่นอนนะคะ และสามารถที่จะก้าวไปสู่เวทีระดับโลกได้อย่างแน่นอนค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ท่านภุชพงษ์โนดไทยสงฆ์ได้ขึ้นมากล่าวรายงานเกี่ยวกับการประกาศผลการพิจารณาโครงการหรือกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่า
และในโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมขึ้นกล่าวแสดงความยินดี แก่ผู้ที่ได้รับทุน และมอบนโยบายการส่งเสริมและสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ กราบเรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับท่านพุทธพงศ์
เอาละค่ะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านมานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจะมีสัญญาณด้านหลังค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเป็นทางการค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในระหว่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะ เชิญได้เลยนะคะ และลำดับถัดไปค่ะ ท่านรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารกองทุนนะคะ จะให้เกียรติกับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ที่จะสัมภาษณ์นะคะ ที่บริเวณ backdrop ด้านหน้าที่จุดถ่ายรูปค่ะ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนที่ต้องการซักถามได้บริเวณดังกล่าวได้เลยนะคะ และเพื่อไม่เป็นการรบกวนการทำงานของพี่ๆค่ะ ทางนี้จะงดใช้เสียงสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากับกิจกรรมบนเวทีกันต่อค่ะ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้านหน้าได้เลยค่ะ